สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็จะมาโชว์ ทำหน้ากากสำหรับ ปิดได้ทุกอย่าง ปิดหน้า ปิดเปิดจมูก เปิดตา แล้วก็ ใส่สบาย หาผ้ายืดมาหนึ่งผืน แล้วก็หน้าเราแค่ไหนเราก็เอาวัดเอาที่หน้าเราใส่ให้เต็มที่ กันฝ้ากันอะไรได้ แล้วก็ตัดตรงหูหน่อย ตรงจมูกหน่อย ตรงตาหน่อย แล้วก็เอาผ้ามาตัดให้เท่าหน้าเรา แล้วเราก็เอามาเจาะเจาะเจาะเป็นผ้ายืด ใช่ไหมคะ คุณลูกสาว ใส่อย่างนี้ดีไหมเนี่ย เข้าท่าดีนะ เป็นผ้ายืดแล้วก็เอามาเจาะเจาะ ใส่คลุมหน้าคลุมตา ยาม แล้วว่าให้ใส่หน้ากาก แล้วก็ หาผ้ามาทำเองเนาะ ง่ายๆ เอามาเจาะตัดเอา นี่ก็จะ จมูก เฮ้ย เห็นไหม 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 เอาหน้ากากไหมเนี่ย อมฟูหน้ากากไหม เอาหน้ากากแบบแม่ไหม เอาหน้ากากแบบแม่ไหม นี่ นี่ดูหน้ากากจำไม่ได้เหรอ จำไม่ได้เหรอ จำแม่ไม่ได้โอ้ ดูแม่ใส่หน้ากากจำไม่ได้ มาทำสอนทำหน้ากากกัน เอาผ้ามาทาบที่หน้าตัวเองเลยเนาะ เดี๋ยวดิ เงี้ย เอ๊ะ